สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป pick a card กันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฟย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเฟย์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะสำหรับ topic ของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือทำไมถึงมีคนไม่ชอบคุณ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรให้เขาทำไมถึงมีคนไม่ชอบคุณ ทั้งๆที่คุณไม่เคยทำอะไรให้เขา เดี๋ยวเราให้ไพ่บอกกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เฟย์มีการ์ดให้เลือกสามใบค่ะ อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งค่ะ การ์ดใบที่สองค่ะ การ์ดใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟย์ทำ timestamp ไว้ให้นะคะในช่อง description box แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้นะ Lovers นะคะ การ์ดใบที่คุณเลือกก็คือ Lovers นะคะ มีความเป็นไปได้นะคะว่าเหตุผลที่เขาอะค่ะไม่ชอบคุณนะคะ ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ อาจเป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะชอบคุณ หรืออาจจะชอบคนรักของคุณ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะมีลักษณะของการเป็นปะ เอ่อ อุปสรรคในความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นไปในลักษณะแบบไหนนะคะ แต่เขาน่าจะไม่ชอบคุณเนื่องจากความรักความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ ที่มันไม่น่าจะลงตัว หรือว่าไม่น่าที่จะเป็นไปในทางที่เขาต้องการ อันนี้คือไพ่ The Star นะคะ อืม อันนี้น่าจะเป็นในลักษณะของคนที่เขาอะค่ะรู้สึกว่าเขาไม่พอใจนะคะ หรืออาจจะอิจฉาก็ได้นะ ในความรักของคุณนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณโสดนะ คุณยังไม่มีคู่ยังไม่มีคนรักนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเองอะ อืม ชอบคนอยู่คนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็เฝ้ามองมานาน เขาเฝ้า อ่า พยายามนะคะ ที่จะแสดงออกหรือว่าพยายามที่จะมีท่าทีให้คนคนนั้นนะคะ เขาได้รู้ ว่าตัวเขาอยู่ที่นี่นะ เขาชอบนะ เขาส่อง เขามอง เขาเฝ้าอะค่ะ เพราะว่าคนคนนั้นคือคนที่ <coughs> คนที่ถูกใจเขามากๆ หรืออาจเป็นไปได้นะคะว่าตัวเขาเองอาจจะ มีความรักความสัมพันธ์หรือว่ามีการสานความสัมพันธ์พูดคุยนะคะ กับคนคนหนึ่งมาแล้วค่อยๆบ่มเพาะความรู้สึกกันมาค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะ ต่อกันนะคะ แต่เป็นเหมือนกับ <coughs> คนคนนั้นนะคะ อัศวินถือไม้คนนั้นนะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็นความหวังของเขานะคะว่าถ้าค่อยๆเรียนรู้กันไปบ่มเพาะความรู้สึกกันไปเนี่ย ยังไงก็ตามอาจจะสามารถ มีอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ มองไปถึงขนาดว่า มีครอบครัวร่วมกันไปเลยก็ได้นะคะ เขามีความหวังว่าเขาจะได้คบกับอัศวินถือไม้เนี่ยอย่างจริงจังนะคะ แต่แล้วมาวันหนึ่งนะคะ ความฝันอันนั้นนะคะ มันก็พังลงนะคะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณมาแย่งไป ไม่ว่า อัศวินถือไม้คนนั้นนะคะ จะเข้ามา จีบคุณ จะเปลี่ยนใจมาชอบคุณนะคะ หรือว่าจะไม่ได้ไม่ได้เข้ามาจีบคุณเลยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่เขาสองคนเนี่ยได้ได้มีมาต่อกัน ซึ่งในตอนนั้นน่ะ <coughs> ไพ่ก็ไม่ได้บอกด้วยนะคะว่าความสัมพันธ์ของเขาสองคนนะคะ เป็นไปในลักษณะของของรูปแบบคนรักหรือว่าเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหน แต่คนที่เขาไม่ชอบคุณนะคะ เขาคิดไปแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องเป็นแบบคนรัก ซึ่ง อัศวินถือไม้อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดตรงกันน่ะนะคะ แต่ว่าพอคุณเข้ามาแล้วว่าเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปนะคะ อัศวินถือไม้ปล่อยเขาไปนะคะ ทิ้งให้เขาสู้อยู่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาคิดว่าพอคุณเข้ามาแล้วว่าคุณให้ความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ความสุขของเขาที่กำลังจะมีความความรักนะคะ ที่เขากำลังบ่มเพาะอยู่กับอัศวินถือไม้อะมันต้องพังลงอะ แล้วเขาคิดว่าตัวคุณนะคะคือต้นเหตุ ไม่ว่าคุณน่ะจะเคยทำอะไรหรือไม่เคยทำอะไรกับเขาโดยตรง คุณจะรู้จักกับเขาหรือไม่รู้จักกับเขาโดยตรงก็ตาม การที่คุณปรากฏตัวขึ้น แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ กับอัศวินถือไม้มันเปลี่ยนไปนะคะ นั่นน่ะก็มากพอที่จะทำให้เขาไม่ชอบคุณแล้วล่ะค่ะ เพราะเหมือนกับว่าคุณน่าจะเป็นศัตรูหัวใจหมายเลขหนึ่งของเขาอะ ไม่ว่าคุณจะได้คบหรือไม่ได้คบนะคะ เขาก็มองไปแล้วว่า คุณ ไม่น่าเข้ามาเลยนะคะ เขาไม่ชอบคุณน่ะนะคะ คุณมาทำให้ความสุขของเขาหายไป คุณมาทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป อันเนี้ยก็คือเหตุผลนะคะ ถ้าคุณสงสัยนะว่า เอ๊ะ ทำไมมีคนคนหนึ่งที่แบบแสดงอาการเหมือนเขาไม่ชอบคุณนะคะ อย่างชัดเจน ซึ่งก็มันเป็นความรู้สึกของคุณนะคะ เขาอาจจะพูดกับคนอื่นหรือไม่พูดก็ได้ หรือเขาอาจจะแสดงกับคุณตรงๆ หรืออาจจะแสดงกับคุณอ้อมๆ ให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณ แล้วคุณก็กำลังงงอยู่นะคะว่าคุณได้ไปทำอะไรให้เขาตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณไม่เข้าใจนะคะ และเนี่ยค่ะคือคำตอบของคุณนะคะ ว่าทำไมนะคะ คนคนนี้เขาถึงไม่ชอบคุณทั้งๆที่คุณไม่เคยไปทำอะไรให้เขาอะค่ะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งค่ะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองนะคะ การ์ดใบนี้นะ House นะคะ House อืม เขามองดูว่านะคะ เอ่อ ตัวคุณนะคะอาจจะอยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังโตนะคะ เอ่อ ดูดีมีสตางค์นะคะ ดูรวยเลยอะ รวยมาตั้งแต่เกิด แล้วก็ ถ้าเกิดว่าตัวคุณนะคะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิด แต่ว่าเขามองว่าตอนนี้คุณต้องรวยนะ ถ้าบ้านหลังนี้คุณสร้างได้เองนะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองอะ่ะเขาก็มองว่าคุณรวยจังนะคะ ดีเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังโตเหมือนในภาพนะคะ เขาก็อาจจะมองคำว่า house เนี่ยหมายถึงครอบครัวของคุณก็ได้นะคะว่าคุณในอยู่ในครอบครัวใหญ่ ครอบครัวที่มีความสุข ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ พี่น้องมีความรักกันเข้าใจกันดี เป็นกำลังใจให้กันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่า อืม ชีวิตของคุณน่ะมันดีตรงที่ว่ามีครอบครัวนะคะ มีบ้านหลังใหญ่หลังโต มีครอบครัวที่ดีนะคะ ก็น่าจะเป็นในลักษณะของการแอบแบบ อิจฉานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ให้ไพ่ขยายดีกว่านะ อันนี้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ตามสไตล์ The Lover ก็จะ นิดนึง อืม คนนี้นะคะเขามีลักษณะของการ เอาตัวเขาเองอะค่ะมาเปรียบเทียบนะคะกับตัวคุณกับสิ่งที่คุณมีกับสิ่งที่คุณเป็นนะบวกกับการจินตนาการอะไรบางอย่างด้วยนะคะในลักษณะของอื ด้วยตัวเขาเองอะไม่ได้มองคุณนะคะในเรื่องของความสามารถอะไรนะ เขาก็คิดว่าตัวคุณกับเขาก็มีความสามารถอะไรไม่ได้ต่างกันนั่นแหละ แต่ว่าคุณอาจจะมีสิ่งที่ต่างจากเขาก็คือคุณมีความความสัมพันธ์นะคะ ลับๆที่เปิดเผยบอกใครไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ลับเนี้ยเป็นความสัมพันธ์นะคะในที่ทำงาน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์กับคนที่เขาอะค่ะมีอำนาจวาสนามีฐานะนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นในลักษณะของมีความสัมพันธ์กับเจ้านายกับหัวหน้ากับเจ้าของบริษัท อะไรแบบเนี้ยคุณก็อาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนที่เป็นเศรษฐีนะคะที่อยู่ข้างนอกอะเขาอาจจะไม่ได้รู้จักนะคะแต่ว่าก็มีการช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขามองว่ามันไม่ถูกต้องอะทำทำไมต้องปกปิดเป็นความลับด้วยนะคะคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีฐานะดีมีการเงินที่ดีนะคะคอย support แน่ๆเพราะว่าลำพังตัวคุณเองอะค่ะ ก็เป็นแค่เด็กนะคะคนหนึ่งยังยังไม่น่าที่จะมีบ้านใหญ่โตได้ขนาดนั้นนะคะไม่น่าที่จะรวยอู้ฟู่ได้ขนาดนั้นหรือไม่ก็คือครอบครัวของคุณน่ะ อาจจะเอ่อ ครอบครัวของคุณอาจจะทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องไหมถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณนะคะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้โตนะคะ Sugar Daddy ที่มา support เขาก็คิดไปว่าครอบครัวของคุณทำอะไรนะคะต้องทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องแน่เลยเพราะว่าก็ไม่เห็นจะมีอาชีพอะไรที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าพอที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้คุณขนาดนั้นนะคะเขาก็คิดไปนะว่าตัวคุณหรือครอบครัวคุณเนี่ยจะต้องทำอะไรที่มันไม่ถูกนะคะกับ กับสังคมกับกฎหมายกับทำประเพณีอะไรอย่างเงี้ยแน่ๆเลยนะคะเฟยว่าพลังงานของคนคนนี้น่าจะเป็นในลักษณะของเอาสิ่งที่เห็นนะคะมามาเดาซะเยอะนะคะมาเดาแล้วก็มาจินตนาการไปนะคะมันมีในลักษณะอยู่สองแบบอะค่ะก็คือว่าได้รับการช่วยเหลือดูแลนะคะจาก คนที่มีอำนาจวาสนา <coughs> คนที่มีเงินเยอะมีผู้อุปถัมภ์นะคะ มีผู้อุปถัมภ์แต่ว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ที่เปิดเผยไม่ได้อะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เขาก็จะมองคุณแบบนี้ เขาก็ไม่ได้คิดนะคะว่าอาจจะมาจากแบบ การที่คุณเทรดหรือว่าอาจจะมาจากการที่คุณแบบเพิ่งเพิ่งขายที่ที่ต่างจังหวัดได้หรืออะไรเงี้ย คือมันมีเหตุผลเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เด็กคนนึงนะคะ จะจะมี เงินมาซื้อบ้านหรือจะอยู่ในบ้านหลังใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้คิดแบบนั้น เขามองอะไรที่มันฉาบฉวยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวธรรมดานะคะ ไม่ได้โชว์หรูโชว์รวยอะไร แต่ว่าบังเอิญว่าบ้านคุณนะคะ สร้างแล้วแบบบ้านใหญ่บ้านโตอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเป็นคนสมถะ เขาก็มองคุณไปแบบนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่มีคนอุปถัมภ์เนี่ยจะมาแรงมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แบบนั้นก็จะมีลักษณะอย่างที่บอกนะคะว่า เอ่อ ครอบครัวของคุณนะคะ ทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องหรือเปล่า เป็นเงินนะคะ เป็นความร่ำรวยที่ อืม ผิดปกติหรือเปล่า ทำไมถึงดูรวยผิดปกติขนาดนั้น เกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายไหม อะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มองแง่ลบแล้วก็ แล้วก็มองด้วยอคติมากๆเลยนะคะ สำหรับคนคนนี้เนาะ ก็ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ได้ไม่ชอบคุณเพราะคุณมีตังค์ เขาไม่ได้ชอบคุณเพราะคุณบ้านรวยนะคะ เขา เขาไม่ชอบคุณเพราะว่าเขาอะค่ะ เอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคุณ แล้วเขาก็เลยมีอคติ เพราะว่าเขาเป็นไม่ได้เหมือนคุณ เขาก็เลยคิดไปนะคะ นู่นนี่นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทนเห็นไม่ได้นะคะ ที่เห็นคุณนะคะ มีอะไรที่ดีที่ ที่เหนือกว่าเขานะคะ ทั้งที่เขาอาจจะมองว่าตัวคุณกับเขาก็อาจจะเป็นคนตัวเล็กๆเหมือนกัน ทำงานตำแหน่งใกล้ๆกัน เลเวลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณดูมีมากกว่าเขา เขา เขาไม่ชอบอะค่ะ อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาของคุณนะคะ น่าจะเป็นปัญหา น่าจะเป็นปัญหาของเขานะคะ พื้นความคิดของเขา มุมมองของเขา attitude ของเขาแบบนี้ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สามการ์ดใบนี้นะคะ Bad Health นะคะ อืม มีความเป็นไปได้นะคะว่าตัวคุณนะคะ หรือคนรอบข้างของคุณอาจจะมีสุขภาพไม่ดีนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แย่ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ว่ารู้สึกไม่ ไม่แข็งแรงนะคะ เหมือนในช่วงที่ผ่านมานะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือคนคนนั้นนะคะ คนที่เขาไม่ชอบคุณในตอนนี้ค่ะ เขาอาจจะกำลังมีสุขภาพไม่ดีก็ได้นะคะ อา อาจจะ คุณอาจจะได้ยินว่าเขาไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าไม่สบายเนี่ยมันไม่สบายมากแค่ไหนนะคะ อ่า แต่ก็ได้ยินมาว่าไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่า อ่า เป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสบายดีคุณก็ไม่ต้องคิดวิตกกังวลนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาอะค่ะที่ไม่ค่อยสบายนะคะ รวมถึงว่าเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทำไม ทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอะ ไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย ทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณ ทั้งๆที่คุณไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย อาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไป อืม ที่เขาอะค่ะ ไม่ชอบคุณทั้งๆที่คุณน่ะไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย มันเป็นเพราะว่า พอมีคุณเข้ามานะคะ มีคุณเข้ามาในชีวิตแล้วเหมือนเขา ค่อยๆ เขารู้สึกว่าเขาค่อยๆสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตเขาไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ทั้งในเรื่องของเพื่อนนะคะ ที่เขาเคยมีที่เขาเคยคบ ก็เหมือนกับว่าลดน้อยถอยลงนะคะ หรือคุณอาจจะเข้ามาโดยลักษณะของการที่เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นมิตรกับเขา หรือคุณทำให้เขายิ้มเก้อในตอนทักทายคุณก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะสนใจเขาเมินเขา ทำให้เขาดูเหมือนแบบเป็นคนที่ไร้ตัวตนนะคะ เขาคิดว่าเขาอยู่ตรงนี้มาก่อน คุณเองเป็นคนใหม่ที่เข้ามา คุณควรที่จะเข้ามาหาเขา เข้ามาทำดี เข้ามาปฏิบัติดีๆกับเขาสิ แต่ตรงกันข้ามนะคะ คุณกลับ คุณกลับใช้ชีวิตของคุณตามปกติ พูดจาปกติ ทักทายปกติ เหมือนกับไม่ได้ยกย่องเขา ไม่ได้ ไม่ได้ให้เกียรติเขาอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ เขาเองอ่ะเป็นคนที่คุณควรที่จะให้ความเคารพนะ อืม ถ้าเกิดมองว่าตัวคุณนะคะไม่ได้เป็น ถ้าเกิดว่าตัวคุณน่ะไม่ได้เป็นคนใหม่นะคะ ในออฟฟิศหรือว่าในสังคมที่คุณอยู่อ่ะ เป็นไปได้นะคะว่าคนคนนี้เขาอาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นอะไรต่างๆนะคะ แล้วตำแหน่งที่เขาถูกเลื่อนน่ะ <coughs> มันเป็นตำแหน่งเวียน <coughs> มันเป็นตำแหน่งเวียนนะคะ ที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ติดตัวตลอด อ่า ยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งในหัวหน้าแผนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีอะค่ะ อาจจะสองปีเปลี่ยนทีนึง หรือว่า เอ่อ สี่ปีเปลี่ยนที หรือเปลี่ยนทุกปีเพื่อให้คนในแผนกได้มีประสบการณ์ในการบริหารงานอะไรอย่างเงี้ย ดูหน่วยก้านของคนที่จะมีแววขึ้นได้ขึ้นไต่ระดับที่สูงขึ้นนะคะ ไปสู่ position ที่สูงขึ้นในบริษัทอะไรแบบเนี้ย แล้ว อ่า ตำแหน่งเนี้ยคุณอาจจะเคยเป็นมาก่อนก็ได้นะ แล้วพอมันครบรอบเนี่ยต้องเปลี่ยนเขาก็ได้ขึ้นมานะคะ ยืนอยู่ในตรงตำแหน่งนั้นนะคะ แล้วเขาก็ไม่เห็นว่าคุณให้ความเคารพนบหรือปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นเจ้านายอะค่ะ เพราะเขาคิดว่าพอเขาได้ตำแหน่งนี้มา ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเจ้านาย แล้วคุณเองก็ต้องเหมือนแบบแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนกับเขา นอบ นอบนบเขา ให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณเองก็ยังปฏิบัติหน้าที่ของคุณเหมือนเดิม คือคุณเคยทำยังไงคุณก็ทำอย่างนั้นนะคะ คุณไม่ได้เข้าไปแบบพะเนาพะนอเขาไปเอาอกเอาใจเขาเหมือนคนอื่น เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณกระด้างกระเดื่องนะคะ เหมือนกับคุณไม่รู้หรอว่าตำแหน่งเนี้ยมันเป็นของเขาแล้วนะ ในตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เขาใหญ่กว่าคุณแล้วนะ คุณจะต้องยอมเขาสิ คุณจะต้องเข้ามาพี่นอบพี่เทาเขาสิ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขายกตัวเองขึ้นอยู่สูงกว่าคุณมากๆนะคะ ทั้งถึงแม้ว่าตัวคุณกับเขาอะค่ะ จะไม่เคยทะเลาะกันเลย จะไม่เคยมีปัญหาต่อกัน แต่ถ้าเกิดว่าโครงสร้างการบริหารมันเปลี่ยนไปแล้วเขาอยู่สูงกว่าคุณ step หนึ่ง ซึ่งคุณเองอ่ะก็รู้ว่ามันเป็นตำแหน่งเวียน มันไม่ใช่ตำแหน่งที่เฉพาะตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งที่เป็น เอ็ม ดี นะคะ เป็น ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่ถูกจ้างเข้ามาด้วยตำแหน่งนั้นจริงๆอ่ะเอ่อถ้าเป็นตำแหน่งแบบนั้นก็คือจะเป็นหัวหน้าอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งเวียนแบบนี้มันมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ถาวร เป็นเพียงตำแหน่งที่สร้างประสบการณ์ คุณก็อาจจะคิดว่าเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม แต่ว่าตัวเขาเองไม่คิดอย่างนั้น เขาคิดว่าเขาเป็นหัวหน้าคุณ แล้วคุณก็ต้องยอมเขา การที่คุณไม่ยอมเขา เขาไม่ชอบแล้วเขาก็โกรธนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเหตุผลนะคะที่ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่ชอบคุณทั้งๆที่คุณไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย คุณใช้ชีวิตปกติ เคยใช้ชีวิตยังไงทำงานยังไงพูดคุยกับเขายังไง คุณก็ยังทำเหมือนเดิม แต่เขาอะค่ะไม่ได้คิดแบบนั้น เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือคุณ เขาเป็นหัวหน้าคุณ เขาเป็นเจ้านายคุณ คุณต้องเปลี่ยนสิ คุณต้อง take care เขาสิ คุณจะต้องพินอบพิเทาเขาสิ แบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ แล้วด้วยเขาก็ไม่กล้าที่จะพูดกับคุณด้วยนะคะ เขาก็ตัดสินคุณไปเลยว่าคุณทำไม่ถูก ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมคนคนนี้ถึงไม่ชอบคุณทั้งๆที่คุณไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย เพราะคุณไม่เคยทำให้เขาเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เลยไม่ชอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สามค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ pick a card ของเราในวันนี้ค่ะ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบค่ะเฟยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ